สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วจะปามาดูสวนโรบัสต้านะเจ้า กาแฟนะเจ้า แหมน้อยนึ่งนะเจ้า บ้านเฮาจะมีโรบัสต้ากิ๋นแล้วนะเจ้า ก็จะมีโครงก๋านทำโรงคั่วกาแฟนะเจ้า ก็จะมีของน้องๆ ปี้ๆ เขานะเจ้า แต่บ้านเฮาก็เพาะไว้นะเจ้า ใผตี้อยากจะปลูกต้นกาแฟโรบัสต้าก็มาติดต่อของเฮาได้นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็มีกล้าพันธุ์อยู่ประมาณ 10,000 ต้นนะเจ้า 10,000 ต้นนี่มีเจ้าของแล้วนะเจ้า ก็รอเพาะใหม่นะเจ้า แล้ววันนี้คำหล้าจะปาไปแอ่วสวนอี่ป้อตวยนะเจ้า เปิ้นก็เอาโรบัสต้าปลูกในสวนยางนะเจ้า
สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปามาแอ่วสวนยางนะเจ้า อันนี้เป๋นสวนยางของป้อนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแหมตี้นึ่งนะเจ้า อุดมสมบูรณ์มากนะเจ้า แต่คำหล้าบ่ได้มาอยู่ยางนะเจ้า วันนี้นะ มาแอ่วสวนยางก็จริง แต่ว่าบ่ได้มาดูยางนะเจ้า วันนี้คำหล้าจะมาดูต้นกาแฟเจ้า เพราะว่าป้อปลูกกาแฟไว้เนาะ แล้วก็เป๋นโครงก๋านต่อไปของเฮาเนาะ จะปลูกกาแฟสลับในต้นยางนะเจ้า เพราะว่าเฮาจะมีโครงก๋านทำโรงกาแฟกั๋นนะเจ้า กาแฟนะเจ้า ต๋อนนี้มันก่ำลังต้นน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวแหมสักหน้อยนึ่งมันจะ ระยะก๋านปลูกนี่ห่างกั๋นก่อป้อ โรบัสต้า แหมน้อยบ้านเฮาจะมีโรบัสต้ากิ๋นนะเจ้า เฮาฮับสมัครลูกสวนตวยนะเจ้า ใผตี้เอาต้นกาแฟของเฮาไปเนาะ แล้วก็สามารถตี้จะเอามาขายหื้อเฮาได้นะเจ้าเนาะ อันนี้ก่ำลังจะแตกยอดนะเจ้า โรบัสต้า นี่ก็จะเป๋นพื้นตี้สวนยาง แล้วก็มีต้นกาแฟแทรกอยู่นะเจ้า ก็เป๋นพื้นตี้ตี้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ร่มรื่นดีนะเจ้า ตังบนนี่ก็จะเนินๆ หน้อยนะเจ้า <laughs> ใผตี้ต้องก๋านสวนยางนะเจ้า ถ้ามีคนซื้อก็จะขายนะ <laughs> ก็มีประมาณ 10 กว่าไร่ ตรงนี้น่าจะประมาณ 10 กว่าไร่ 10 เยอะๆ 10 เกือบ 20 ไร่นะเจ้า ต้นยางนี่ก็กรีดได้หมดเลยนะเจ้า ต้นยางใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์มากนะเจ้า กรีดยางได้เดือนนึ่งละก็หลายหมื่นนะเจ้า ก็อยากหื้อป้อพักนะเจ้า ถ้ามีคนขายก็ เฮ้ย ถ้ามีคนซื้อนะเจ้า ก็จะขาย แต่ถ้าบ่มีคนซื้อก็หื้อเปิ้นกรีดต่อไปนะเจ้า กรีดนี่ก็กรีดคนละกึ่งนะเจ้า หื้อคนละกึ่ง คือคนกรีดได้กึ่งนึ่ง คนสวนได้กึ่งนึ่งเจ้า นี่ก็จะเป๋นต้นยางใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเจ้า เมื่อก่อนนี่หญ้ามานะเจ้า ยังเป๋นป่าอยู่เลยนะเจ้า อันนี้เปิ้นปิดหน้ายางแล้วเนาะ เปิ้นก็จะคว่ำอย่างอี้นะเจ้า ต๋อนนี้ยางก็จะออกอยู่นะเจ้า ซึมๆ ประมาณนี้ ธรรมชาติมาก ได้ยินเสียงนกร้อง ตรงนี้นะเจ้า ถ้าบ่มีหมอกควันเนาะ ถ้าขึ้นไปสูงหน้อยนะเจ้า เฮาก็จะเห็นอำเภอเวียงชัยนะเจ้า เห็นหนองหลวง เห็นในตั๋วเมืองเลยนะเจ้า บรรยากาศดีมาก ถ้าเป๋นหน้าหนาวนี่สวยมากเลยนะเจ้า บรรยากาศดีมาก แต่ต๋อนนี้มันครึ้มไปหน่อยนะเจ้า ก็เลยบ่เห็นบรรยากาศ ตะกี้เฮาเดินสำรวจมาตลอดทางนะเจ้า มาเจอต้นนี้ ปิ้ว ต้นนี้เสียชีวิตไปแล้วนะเจ้า เดี๋ยวรอเข้าหน้าฝนนะเจ้า เฮาค่อยเอามาซ่อมใหม่ ตายไปแล้ว อ้าว ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย <laughs> ต้นไม้ถมมัน เฮ้ย โอ้ย เราช่วยชีวิตมันเหรอเนี่ย ใช่ไหมอะ อ๋อ ใช่ ใช่ เนี่ย ใบยางถมมันอะ เออ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย โอเมนาโตะ เออ โชคดีมากเลยอะ ยังไม่ตาย แต่ว่าพ่อว่าบางต้นมันก็ตาย แต่ส่วนมากไม่ตาย เพราะว่าอากาศบนนี้ค่อนข้างเย็น อากาศเย็นแล้วก็มีร่มเนาะ มันก็อยู่ได้สบายเลยอะ โอ้ย เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เราก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ พ่อบอกว่าแถวนี้เป็นบริเวณที่มีเห็ดตับเต่าออกเยอะมากนะคะ พอถึงหน้าฝนมา เห็ดตับเต่าก็จะออกแถวนี้นะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็มาเก็บกัน เอาไปขายบ้าง เอาไปกินบ้างนะคะ พ่อก็ไม่ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหวาย หวายนี่ก็จะออกเองนะคะ เพราะว่าต้นหวายนี่มันจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ เมล็ดร่วงหล่นตรงไหน ต้นหวายก็จะออกตรงนั้นนะคะ แล้ว เหนื่อย ช่วงนี้นะคะ พ่อไม่สบายนะ พ่อไม่สบายก็เลยต้องมาดูหน่อยนึง ดูสวนหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ไหวนะคะ บางทีพื้นที่ตรงไหนนี่หยาก็ไม่ค่อยรู้นะคะว่า <laughs> อยู่ตรงไหนมั่งนะคะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานของตัวเองเนาะ ไม่ได้มาดูกิจการทางบ้านนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสกลับบ้าน ก็ขึ้นมาดูซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดหน้ายาง มีคนแอบเอายางไปขายแล้วไม่แบ่งตังค์ด้วย ฮ่าฮ่า เอาเงินมาเคลียร์ด้วย <laughs> ประมาณนี้ โอ้ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ขึ้นมาสุดเขตแล้วนะคะ เขตสูงสุดของพื้นที่ปลูกยางของเรา ใครที่จะมาเก็บผลผลิตทางด้านพืชพันธุ์นะคะ พืชพันธุ์ทางธรรมชาติ พ่ออนุญาตให้เข้ามาเก็บได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด เป็นผักนะคะ แต่ขออย่างเดียวคือ อย่าขโมยยางนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่เจอขโมยยางไปนะคะ แล้วก็ขโมยก้อนยาง แล้วก็ขโมยไอ้ถ้วยนี้ไปด้วย ถ้วยสีดำๆ เนี่ย เอาไปทั้งถ้วยแล้วก็เอาไปทั้งยางด้วยนะคะ ก็ขอความเห็นใจนะคะ คนทำมาหากินด้วยกันเนาะ ก็เก็บเฉพาะผลผลิตที่สามารถที่จะเอาไปรับประทานนะคะ หรือว่าเอาไปประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงชีพได้นะคะ ทางพ่อไม่ว่านะคะ แต่ว่าขออย่างหนึ่ง อย่าขโมยยางนะคะ ตอนนี้พ่อบอกว่า มันจะมีใบไม้หล่นตรงนี้เยอะ เยอะมาก ตอนนี้ก็กลัวไฟ กลัวไฟที่จะลามมาตรงนี้นะคะ พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำแนวกันไฟมาอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าเวลาถ้าไฟมาเนี่ย เราไม่ทันแน่ๆ เลยนะคะ มันเร็วมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมาทีนึงนะคะ ตอนไฟไหม้เที่ยงคืนอะ <laughs> ต้องเฝ้ากันจนถึงเช้าอะ กว่าจะได้กลับนะคะ เดี๋ยวช่วยพ่อทำแนวกันไฟนิดนึงก่อน
เอาละเจ้านะเจ้า หลังจากตี้เฮาไปผ่อสวนยางมาแล้วนะเจ้า ไปผ่อต้นกาแฟมาแล้วนะเจ้า เฮาก็ลงมาผ่อตี้เพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่นะเจ้า ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า คำหล้าปาแอ่วจะปาไปกิ๋นเป๊ะตี้ไหนนั้นก็รอติดต๋ามกั๋นต๋อนต่อไปนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อคำหล้าตวยนะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า